สวัสดีครับ วันนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับที่จะไปรับตัวเด็กๆนะครับออกจากห้องกักเป็นโคโฮกุจาก SAKAI Fish Farm นะครับเป็นปลาไซส์เล็กนะครับส่วนโคโฮกุสามตัวนี้ก็เป็นปลาจาก SAKAI เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นปลานิไซนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่แล้วครับ ไซส์ห้าไซส์หกละ เผื่อพี่ๆน้องท่านใดสนใจนะครับอ่างนี้สองตัวได้จำหน่ายไปแล้วเหลือโคโฮกุสามตอนอีกหนึ่งตัวนะครับ เผื่อใครอยากจะได้นะครับเดี๋ยวจะได้ เข้ามากักโรคพร้อมๆกันตัวนี้นะครับที่ว่างอยู่ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับโคกุจาก SAKAI Fish Farm สามตอน จากคลิปที่แล้วนะครับพี่ๆน้องๆที่ผมพูดถึงปลาความแตกต่างของโชวะกับซันเกะนะครับ แล้วมีพี่ๆน้องๆสอบถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างตันโจโชวะกับตันโจซันเกะนี้แตกต่างกันยังไงก็เหมือนกันครับดูเหมือนที่ดูซันเกะกับโชวะแตกต่างกันเลยแต่ สิ่งที่มันเหมือนกันแค่มีหัวกลมสีแดงเหมือนกันเท่านั้นเองครับ อย่างอื่นดูเหมือนเดิมทุกอย่างครับ วันนี้นะครับจะไปรับตัวเด็กๆแล้วครับ เด็กๆนั้นปลดกักเป็นที่เรียบร้อย กับเส้นทางที่คุ้นเคย มาถึงแล้วนะครับวันนี้เข้ามารับเด็กๆกลับบ้านครับ เดี๋ยวกำลังทำการแพ็คกันอยู่ หน้าตาชัดๆเดี๋ยวไปดูกันที่ฟาร์มนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ น่ารักไหม แป๊บ ห้องกักกันโรคนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับบุคคลทั่วไปนั้นไม่สามารถเข้ามาได้นะครับห้องกักกันโรคห้องนี้ได้รับใบอนุญาตจากกรมประมงถูกต้องนะครับปลาจากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวครับที่นำเข้ามานะครับจะต้องผ่านการกักกันโรคนะครับในการดูแลจากกรมประมงนะครับเมื่อถึงเวลานั้นประมงนั้นจะทำการตัดเหงือกนะครับไปตรวจโรค เมื่อไม่มีโรคร้ายแรง ที่ต้องห้ามนะครับเราถึงจะได้รับใบอนุญาตจากกรมประมงให้สามารถจำหน่ายปลาในชุดนั้นๆได้นะครับ วันนี้นะครับได้ทีมงานจากไทยนิปปอนฟิชฟาร์มมาช่วยแพ็คปลาครับ ปลานั้นมีไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีอีกชุดหนึ่งซึ่งถ้าผมแพ็คคนเดียวก็น่าจะแย่ครับ เจ้าตัวเล็กอยู่ในกล่องนี้ครับแดงๆเดี๋ยวคอยดูที่ร้านนะครับ ปลาอีกชุดหนึ่งนะครับที่ว่าไม่ใช่ปลา SAKAI จะเป็นปลาอะไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเมื่อถึงฟาร์มครับ
Get money, and I'm staying paid, and I'm smoking like I'm sitting in my man cave. I'm in a foreign place, my land. Don't stop, Bangkok, Thailand. Wake up in the morning and I'm blowing kush.
เช่นเคยครับอัดแน่นเต็มคันรถ มาถึงที่หมายโดยปลอดภัยครับ เด็กๆจาก SAKAI Fish Farm รวมไปถึงมีปลาพิเศษด้วยนะครับกล่อง SAKAI แต่ว่าข้างในไม่ใช่ SAKAI นะครับ นี่เป็นปลาอะไรเราไปเปิดกล่องพร้อมกันครับ เป็นคนขายปลานะครับแต่เราก็มีความตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ได้เห็นปลาชุดใหม่เข้ามาที่ร้านนะครับ เด็ดจาก SAKAI มีจำนวนจำกัดนะครับปลาเซตนี้เป็นโคกูจาก SAKAI เกรดประมูลนะครับมีทั้งหมดเพียงแค่ยี่สิบห้าตัวนะครับ ยี่สิบห้าตัวเท่านั้นครับ สำหรับปลาชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใส่อ่างกระมังให้ดูชัดๆครับ โคกูจาก SAKAI ฟิชฟาร์มครับเกรดประมูลนะครับ หน้าตาครับประมาณนี้ครับ มีทั้งหมดเพียงยี่สิบห้าตัวนะครับถ้าถามว่าไอ้ซันเก้กับโชวาที่อยู่ในบ่อกักที่เห็นก่อนหน้านี้ไปไหนชุดนั้นเป็นปลาที่มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อหมายถึงว่าซื้อตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่มามาซื้อในในบ่อกักนะครับคือเขาร่วมประมูลด้วยนะครับแต่ยี่สิบห้าตัวนี้เป็นของผมนะครับตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับณเวลานี้แต่หลังจากลงคลิปนี้ไปคิดว่าต้องมีคนสนใจแน่นอนครับ โคกุชุดนี้นะครับเป็นโคกุ เรียกว่าเป็น small โทไซนะครับอาจจะมีไซส์ที่เล็ก กว่าชุดเก่าๆที่ผมเอาเข้ามานะครับชุดเก่าๆชุดแรกๆที่เอาเข้ามานั้นจะเป็นจัมโบ้โทไซนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่มากแต่ชุดนี้นะครับถึงจะเล็กนะครับแต่เป็นเล็กพริกขี้หนู แล้วก็เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูครับ จะ speed ตามเพื่อนๆทันหรือเปล่า ก็บอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูไปพร้อมๆกันครับ สำหรับปลาชุดนี้นะครับจะมีใบ cer ที่ได้มาจากทาง SAKAI พร้อมทุกตัวนะครับคือทาง SAKAI นั้นตีใบออกมาจากญี่ปุ่นเลย ไม่เหมือนกับปกติที่ผมจะต้องมาทำการถ่ายภาพแล้วก็มาทำใบ cer ที่ร้านนะครับชุดนี้ก็ได้ใบ cer จากนอกมาครับ ปลานั้นมีขนาดประมาณสิบแปดไม่เกินยี่สิบเซนครับประมาณนี้ครับโดยโดยสายตานะครับเกรดคุณภาพก็ เป็นไปในคลิปครับปลาแต่ละตัวนั้น มีความแดงฉ่ำมากครับแดงแบบแดงสว่างอันนี้เสียดายนะครับพอดีว่ามาถึง ร้านก็จะหกโมงแล้วครับตอนนี้แสงน้อยนะครับ ทำให้ ถ่ายคลิปปลานั้นได้ไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับทำการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปปลานะครับลงที่ทางเพจ thai carp นะครับหรือใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทาง ไลน์แอดด้านล่างได้นะครับ ก็เดี๋ยวส่งคลิปปลาให้ดูได้ครับสำหรับใครที่สนใจปลาตัวไหน เดี๋ยวเราไปดูใบ cer ของแต่ละตัวกันดีกว่าครับ ตันโจคอกูสามตัวครับ เพิ่งจะปล่อยออกจากถุงนะครับ ก็เอาลงบ่อเลยออกมาจากห้องกักก็คือ ลงบ่อแล้วครับที่ร้านเลยครับบ่อ สะพานแดงเนี่ยครับ ฝนตกด้วยอ้าว ลงปลาใหม่วันฝนตก ปลายังเครียดนะครับตัวมีตัวแดงเป็นธรรมชาติของตันโจนะครับเวลาเคลื่อนย้าย สามตัวนี้นะครับตันโจโคกูจาก SAKAI Fish Farm เป็นที่ไซส์ครับไซส์ก็ประมาณหกสิบเซน เดี๋ยวลงบ่อแล้วจะได้กินอาหารเต็มที่นะครับได้เวลาระเบิดร่างครับตอนนี้ดูผอมๆเพราะว่าอยู่ในห้องกักนั้นได้กินอาหารน้อยมากนะครับ เรียกได้ว่ากินแค่กันตายครับ อ่ะก่อนที่ฝนจะตกแรงครับเดี๋ยวปล่อยปลาแล้วครับ ย้ายบ้านมานี่ลูก งงงงงไม่ยอมออกเอา ไม่ยอมออกเอา เอา ไม่ยอมออกว่ายเข้าไปอีกเออไปลูกไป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  เช้าวันต่อมาครับข้ามมาอีกวันหนึ่งให้ดูเลยนะครับ ปลาตันโจโฮกุสามตัวที่เราปล่อยลงไปเมื่อวานนะครับ เช้ามาวันนี้ก็ผิวพรรณสดใสครับขาวผ่องเป็นยองใยเพราะว่าปลานั้นได้อยู่ในน้ำสะอาดและก็บ่อที่กว้างขวางนะครับเขาก็ไม่มีความเครียดทำให้เส้นเลือดต่างๆที่ ดูแดงๆในเมื่อวานนะครับหายไปนะครับ ฮ่าแฮปปี้มีความสุข ไปชุดหนึ่งครับโชวะอิซ่านะครับ เป็นเกรดแบบ ค่อนข้างสวยครับสวยจัดเลยนะครับ มีเพียงแค่หกตัวนะครับเกรดนี้เป็นเกรด high quality ครับ เป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับทั้งหกตัว เดี๋ยวเรามาแกะถุงดูครับหน้าตาชัดๆสวยจริงหรือเปล่า ชุดนี้ราคาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ลองแยกปลาสองตัวมาให้พี่ๆน้องๆมือใหม่ชมก่อนนะครับ สำหรับปลาชุดนี้ ที่แยกมาคือจะให้ดูซูมินะครับสีดำลักษณะของปลาโชวะที่มี สีดำที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวหนึ่งนะครับถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามีดำดุดำเข้มคือดำพร้อมแล้วนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดำนั้นยังเป็นสีเทาจางๆ อยู่ใต้ผิวรอวันพัฒนาการนะครับ ปลาแบบนี้นะครับอย่างตัวนี้ดำเข้มเต็มพลังใครๆก็เห็นก็เด่นเป็นสง่านะครับเตะตา ส่วนปลาตัวนี้เป็นดำฝังเป็น ดำที่ต้องรอพัฒนาการนะครับบอกไม่ได้นะครับจะมาเมื่อไหร่ อยู่ที่ตัวปลาอยู่ที่น้ำที่อาหารอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับประกอบกัน แล้วปลาแบบไหนที่ควรเลี้ยง เราต้องถามว่าเราอ่ะ จะเอาปลาไปทำอะไรครับ ถ้าเราจะเอาปลาไปประกวด เราก็ต้องเลือกปลาตัวนี้ครับดำดุดำเข้มถึงจะไปสู้กับคนอื่นเขาได้นะครับ ถ้าเราไปเอาปลาตัวนี้เข้าส่งประกวดนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> จะไปเหลืออะไรล่ะครับ กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน แต่ว่าปลาตัวนี้นะครับ มีโครงสร้างนะครับที่ตัวยาวนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ มี body ที่ยาว แล้วก็ข้อหางนั้นมารองรับกับ body ที่ยาวพอดีเป๊ะเลยนะครับ ดู smooth สวยงาม ปากใหญ่ไหล่กว้างด้วย แล้วส่วนเจ้าตัวที่ ดำเข้มนะครับ จริงอยู่ว่าตอนนี้เขาสวยเลยละสวยสวยเตะตา แต่จริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างนั้นเป็นด้อยนะครับ แพ้ไอตัวดำฝังนะครับ แพ้แบบราบคาบเลยเหรอครับ ถ้าปลาเลี้ยง แบบยาวๆดูพัฒนาการก็คือตัวดำดำฝัง ถ้าปลาที่อยากจะสวยเลย อยากจะเห็นแล้วปลาเข้มดำสวยเลย หรือว่าอยากจะเป็นแบบปลาประกวดก็เป็นเจ้าดำเข้มนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ เราจะเลือกปลาคือเราจะเอาปลาไปทำอะไรเราก็เลือกแบบนั้นครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวผมเองก็ไม่ใช่สายประกวดครับ ผมก็เลี้ยงผมอันเห็นอันไหนสวยชอบผมก็เลี้ยงอันนั้นนะครับ สวยก็คือสวยถูกใจก็ถูกใจครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น แล้วถ้าเป็นพี่ๆน้องๆครับ จะเลือกเลี้ยงปลาแบบไหนครับ รอหรือ ไม่รอ จริงๆก็ควรจะเลี้ยงทั้งสองตัวแหละครับสำหรับผมนะ เอาทั้งปลาที่รอเอาทั้งปลาที่ไม่ต้องรอ สวยถูกใจก็ซื้อครับ มีความสุขทั้งปลาและคนเลี้ยง โชว่าจากอีซ่าคอยฟาร์มครับ เป็นชุดเกรดคุณภาพนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ปลาคุณภาพ ดำดุดำเข้ม body สวยๆชุดนี้แหละครับแนะนำนะครับ มีเพียงแค่หกตัวเท่านั้นนะครับสำหรับเกรดนี้ เกรดนี้เรียกว่าเจ็บแต่จบ แสงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับพอดีมาถ่ายตอน พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว เพิ่งมาถึงร้านครับเพิ่งออกมาจากห้องกักเข้ามาที่ร้านนี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการปล่อยปลาลงบ่อ พักก่อนนะครับชุดนี้ ยังยังไม่ได้เอาลงบ่อที่ที่ร้านครับยังยังลงบ่อกักอีกรอบหนึ่งนะครับ body สวยนะครับลวดลาย pattern สวยซูมิสวย ใครชอบปลาแบบนี้หาปลาแบบนี้อยู่เรียนเชิญครับ โอ้ย โหดมากครับโหดโหดนะครับ โอ้โหตัวนี้ pattern ลวดลายสวยมาก อันนี้ใครชอบแบบดำดุ แนะนำตรงนี้ครับ ดุวันนี้ไม่รู้จะหาจากไหนแล้วครับ อันนี้ปลาแบบลายใหญ่ ลายใหญ่หมายถึงสวยตอนโตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาอนาคต รอสอยตอนโต จริงๆตอนนี้มันก็สวยแล้วหรอครับ ในนี้ตัวนี้ผมชอบที่สุดนะครับ อันนี้ โตพอโชว์ได้ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับเพศเมียนะครับ อย่างนี้เพศเมียนะครับ
อ้าว
น้องโชว์ชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
ดูก่อนดิ ดูก่อน ดูก่อนชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
เอาดีๆลงเลงก่อน เลงดีๆ เอาตัวไหนครับ
ชอบตัวนี้นะครับ
ชอบตัวนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวให้ตัดสินใจใหม่ที่หนึ่งสองสามเอาตัวไหนชี้ใหม่
ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
เนี่ยมั่วละเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเลย <laughs> นอกจากโชวะอิซ่านะครับ ยังมีโชวะจาก SAKAI นะครับ แต่ว่าเป็นปลาจาก SAKAI คอมพานีนะครับ เป็นปลาจาก SAKAI ลุง เป็นปลานิไซสองตัวครับ สำหรับใครที่สนใจปลา โชวะสายของ SAKAI นะครับ ก็มีอยู่สองตัวนี้ครับ ปลาโครงสร้างใหญ่นะครับ สำหรับโชวะสองตัวนี้นะครับ เป็นปลาเพศผู้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ ถึงจะเป็นเพศผู้แต่ว่าเป็น ดี เอ็น เอ จาก SAKAI นะครับ หุ่นหุ่นก็ไม่ได้แพ้ตัวเมียหรอกครับ ดูสวยงามเช่นเคย แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องของการที่จะมีข่งมีไข่ จุกคงจุกไข่อะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบปลาเพศผู้นะครับ นอกเหนือจากโชวะนะครับ ยังมีปลาซูซุยปลาวาไรตี้นะครับ ติดไม้ติดมือมาอีกสามตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ พอเป็น น้ำจิ้มครับ เพราะว่าตอนนี้ซูซุยที่บ่อที่ร้านนั้นก็มีพอสมควรนะครับ เด็กๆสามตัวนะครับ ซูซุยไซส์ประมาณสักไม่เกินสามสิบเซนครับ หุ่นอบอ้วนน่ารักดี ใครชอบซูซุยสไตล์นี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ไม่แพงครับสำหรับซูซุยสามตัวนี้ สำหรับปลาโทไซเกรดประมูลชุดนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเด็กๆ SAKAI ชุดนี้นะครับได้นำลงบ่อที่ร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับปลาชุดนี้ครับถึงจะมีขนาดที่เล็กนะครับไม่เกินยี่สิบเซนนะครับแต่ก็เป็นปลาเกรดประมูลครับยังไงราคาเกรดราคาปลาก็เริ่มต้นที่หมื่นขึ้นนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านที่สนใจนะครับก็อาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นปลาเกรดประมูลมานะครับมันไม่ใช่ปลาที่แบบ open sale โดยทั่วไปนะครับ แต่ปลาไซนี้ผมให้อาหาร ขนาดไหนปลาชุดนี้ไม่เกินยี่สิบเซนผมก็ให้อาหารไซส์ L ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอาหาร Aquamaster ไซส์ L เนี่ยพอลงไปในบ่อเนี่ยครับพอไปเจอกับน้ำเนี่ยแป๊บเดียวครับอาหารจะนิ่มนะครับแล้วปลา แบบไซส์นี้ครับมันสามารถที่จะดูดอาหารปลาได้ในทันทีครับ ตอนนี้นะครับยอด Subscribe ของช่อง YouTube thai carp นั้น เกือบจะถึง เจ็ดพัน Subscribe แล้วครับผมคิดว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ไปน่าจะเกินนะครับน่าจะเกินไปแล้วแหละ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube เล็กๆแห่งนี้ตลอดมาครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปชมปลาอะไรไปส่งปลาที่ไหนหรือจะพูดถึงปลาสายพันธุ์อะไรติดตามชมได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ